ทุกคนสวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่จะพาทุกคนไปจ่ายประกันรถยนต์แบบมีเงินคืนค่ะ อันดับแรกเลยเราต้องมีแอป Shopgenix ก่อนนะคะ คือแอปนี้จะช่วยให้เราได้เงินคืนค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ ซึ่ง Shopgenix นั้นจะไปเป็น partner กับบริษัท TQM ซึ่งเป็นโบรกเกอร์ใหญ่ระดับประเทศนะคะทุกคนบริษัทนี้ค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ ให้เราอ่านเงื่อนไขนะคะ วิธีการได้เงินคืน คือการได้เงินคืนจะคืนในรูปของคะแนนก่อนนะคะ จะมาภายในเก็บ 2 ชั่วโมงค่ะ ซึ่งเราจะได้คืนประมาณ 3%นะคะ เสร็จแล้วนี่คือระยะเวลาการอนุมัตินะคะ จากนั้นเลื่อนขึ้นไปค่ะ กดยอมรับเงื่อนไขตรงนี้นะคะ ซื้อสินค้าค่ะ รอสักครู่นะคะ จากนั้นนะคะ ถ้าใครที่เป็นสมาชิก Shopgenix นะคะ เราจะกดไปตรงนี้ค่ะ ให้เราไปใส่ชื่อนามสกุลนะคะ และก็เบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ แล้วกดตกลงเข้าไปค่ะ แค่นี้เองทุกคนค่ะ แล้วจะมีเจ้าหน้าที่ทักเข้ามาหาคุณค่ะ โทรหาคุณนะคะ คุณก็คุยรายละเอียดที่เขาถามนะคะ แค่นี้ก็เป็นการจ่ายประกันแบบได้เงินคืนแล้วค่ะ ทริคง่ายๆก็คือแค่เรามีแอป Shopgenix ไว้ในมือถือก่อนเท่านั้น เพราะ Shopgenix จะเป็นตัวกลางในการไปดีลเอาค่าคอมมิชชั่นจากการจ่ายประกันรถยนต์ หรือพรบรถยนต์คืนให้กับคุณค่ะ ยังไงขอให้คุณสนุกกับการใช้แอปนะคะ สวัสดีค่ะ